สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ไหนทำความเคารพยังไง อ้าว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อ้าว ก่อนจะเริ่มเรียน นักเรียนสังเกตไปที่หน้ากระดานซิว่าวันนี้วันอะไร วันที่เท่าไหร่ เราเปลี่ยนหรือยัง เปลี่ยนหรือยังครับ ยังไหมคะ เปลี่ยนเลย วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันอะไร วันอังคารใช่ไหม วันนี้วันอังคารใช่ไหม ใช่ไหมคะ วันอังคารที่ 9 ถูกต้อง วันนี้เด็กๆพร้อมเรียนหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว แต่เหมือนน้องภูมิยังไม่ตื่นเลย ตื่นหรือยัง อ้าว เด็กๆ เรามาทำเบนยิมก่อนที่จะเริ่มเรียน มาเรียกสติกลับมาก่อน ทุกคนพร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมมาก น้องภูมิบอกพร้อมมาก ต้นหนาวพร้อมไหมคะ ต้นหนาวทำไมไม่พร้อมล่ะ เป็นอะไร ตั้งใจเรียนกับคุณน้ำหวานก่อนเลยมา เขินอะไร ต้นหนาวเขินอะไรเอ่ย ต้นหนาวเขินเหรอ มาตั้งใจเรียนกับคุณน้ำหวานก่อน ต้นข้าวพร้อมไหม พร้อม ยูโตะพร้อมไหมครับ พร้อม ไหนยูโตะพร้อม พี่ตาลพร้อมไหม พร้อม ขวัญข้าว พร้อม น้องภูมิ ต้นหนาวพร้อมไหมคะ ต้นหนาวพร้อมไหม ทุกคนพร้อมหมดเลยนะ
แกะสิวอยู่
เก็บก่อน เก็บก่อนลูก เก็บก่อน เรียนคุณน้ำหวานเสร็จค่อยเล่นนะ โอเค มา เริ่มแรกเราจะมาทำอะไรก่อนรู้ไหม มาทำเบนยิมก่อน เบนยิมแก้วกะลาขันโอ่ง เด็กๆเคยทำไหม เคยทำไหมครับ ยูโตะ
มันจะหมุนจิ้งหรีด
มันหมุนจิ้งหรีดอะไร ไม่ใช่ลูก นี่ทำแบบนี้อ่ะ แก้ว ไหนตั้งใจทำเร็ว แก้ว ต้นข้าว แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว โอเค อีกครั้งหนึ่ง แก้ว กะลา ขัน โอ่ง เป่าลูกโป่ง โอ่ง ขัน กะลา แก้ว โอเค เด็กๆเก่งมากเลย เอาต้นหนาว ต้นหนาวจะเรียนไหมคะวันนี้
ผมใช้มือเดียว
ให้ต้น หนาวไม่เรียนต้นหนาวก็ไปรอเพื่อนข้างนอกนะถ้าต้นหนาวไม่เรียนกับคุณน้ำหวานน่ะเพื่อนๆเขาจะเรียนกัน เรียนไหมคะ เรียนไหมลูก เป็นไรนะ มาเก็บก่อนค่ะ เก็บของคนสวย เก็บก่อน โอเค เก่งมาก ต้นหนาวเรียนอ่ะต้นหนาวก็เรียนวันนี้มาเลยลูก ต้นหนาวมองมาที่คุณน้ำหวานค่ะ ต้นหนาวคะ ต้นหนาวมองมาเร็วคนเก่ง มองมาคนสวยเลยวันนี้แต่งตัวสวยเชียว แน่แน่แน่เอ๊ะ โอเคต้นหนาวพร้อมแล้วต้องขยี้ถึงจะพร้อม อ่ะ วันนี้คุณน้ำหวานก็จะมาพาเด็กๆมาเรียนเรื่องเครื่องแต่งกาย หลังจากที่คาบที่แล้วเราเรียนอะไรไปเอ่ยเมื่อวาน
ชุด
เรื่องอะไรลูก เมื่อวานอ่ะจำได้ไหมมีใครจำได้ไหม จำได้ไหมเอ่ยเรียนเรื่องอะไรนะ
การบอก
กิจวัตรประจำวัน เด็กๆรู้ไหมว่าเครื่องแต่งกายของเราเนี่ยที่เราสวมใส่นี่มีอะไรบ้างยกตัวอย่างให้คุณน้ำหวานฟังหน่อย
นั่นเหรอ
พี่ตาครับ เสื้อ ต้นข้าวรู้ไหม
มันโต
รู้ไหมอะไร เครื่องแต่งกายที่เราใส่ทุกวันเนี่ยมีอะไรบ้าง
กระโปรง
กระโปรงกางเกง
เสื้อ
ต้นหนาว
หมวก
หัว
หมวก น้องภูมิ
กางเกง
กางเกงขวัญข้าวครับตั้งใจเรียนอะไรเอ่ย เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายน่ะมีอะไรบ้าง อะไรนี่ที่ขวัญข้าวใส่เนี่ย เท้าเนี่ยเรียกว่า ถุงเท้า ต้นข้าวนั่งดีๆลูกนั่งดีๆโอเค คุณน้ำหวานก็จะมาพาเด็กๆอ่านหมวด เครื่องแต่งกายเนาะน้องยูโตะไม่ทำแบบนี้ลูกไม่ทำแบบนี้นะตั้งใจเรียนนะ เอาเราจะมาเริ่มคำแรกเลยเนาะ อันนี้คืออะไรอ่านว่า
หมวก
หมวก หมวกใช่ไหมหมวกน่ะเห็นไหมเหมือนยูโตะเลยยูโตะก็มีหมวก คำที่สอง
เข็มขัด
เข็มขัด คำที่สาม
กระเป๋า
กระเป๋า กระเป๋านักเรียนใช่เด็กๆทุกคนมีกระเป๋านักเรียนไหม
มี
มี นี่ น้องต้นหนาวก็มียูโตะก็มีน่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
กระโปรง
กระโปรงผู้หญิงหรือผู้ชายสวมใส่
ผู้หญิง
ผู้ชายใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมใส่ไม่ได้
เพราะว่าภูเขาไฟ
อ่ะ
นาฬิกา
อันนี้นาฬิกาที่ชอบให้ครูน้ำหวานกับครูเฟียสทำให้ใช่ไหม
ใช่
ใช่นาฬิกาข้อมือครูน้ำหวานเลยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ก็เรียกว่านาฬิกาข้อมือ
เฮ้ย เฮ้ย
ต้นหนาวต้นหนาวนี่อะไรลูก ต้นหนาวคะ อะไรเอ่ย
เสื้อ
เสื้อ เสื้อ
เสื้อ
โอเค อันนี้
กางเกง
กางเกงเกงอะไรลูกขาสั้นหรือขายาว
เกง
ขาสั้นกางเกงขาสั้น
สั้น
อันนี้ล่ะ
รองเท้า
เกิบ ไม่ใช่เกิบนะลูกเกิบเป็นภาษาอีสานแต่ว่าภาษากลางคือรองเท้า
เขินเลย
เขินเลยอ่ะต้นห หนาวนี่อะไร แก้ตัวใหม่
รองเท้า
แก้ตัวใหม่ รองเท้าเก่งมากอะไรเอ่ยขนข้าว พูดดังๆคุณน้ำหวานไม่ได้ยิน อะไรเนี่ย
รองเท้า
ถุงเท้าอ่านว่าถุงเท้าเนาะ อันนี้ล่ะ
กางเกงขายาว
น้องต้นข้าววันนี้น้องต้นข้าวไม่มีสติเลยนะลูก อยู่เฉยๆนั่งอยู่เก้าอี้ดีโต๊ะมันไม่ได้ทำอะไรให้นั่งเฉยๆลูก ตั้งใจเรียนอันนี้อะไร ต้นข้าวอ่านอะไรลูกกางเกงอะไรลูกขาสั้นหรือขายาว
กางเกง ขายาว
ขายาวอ่านว่ากางเกงขายาวโอเค
ขายาว
อันนี้ล่ะ
หมวก
หมวกอ้าวครบทุกคำแล้ว หลังจากที่อ่านครบทุกคำแล้วคุณน้ำหวานก็จะ ทดสอบความเข้าใจของเด็กๆว่าเด็กๆน่ะ เข้าใจไหมว่าคำนี้อ่านว่าอะไร เริ่มจากใครเดียวใครอยากอ่านก่อนวันนี้อ้วนหวานให้ยกมือขึ้นโอเค
หนาว
ใครอ่านก่อนยูโตะ คำนี้อ่านว่า
หมวก
หมวก
เข็มขัด
เข็มขัด
กระเป๋า
กระเป๋า
กระโปรง
กระโปรงยูโตะใส่ได้ไหมกระโปรง อ่านว่า
นาฬิกา
นาฬิกาข้อมือ
เสื้อ
เสื้อ
เกงที่ผมมีกางเกงหมา
กางเกงอะไรลูกขาอะไรขาสั้นหรือขายาวขาสั้น
ขาสั้น ผมมีกางเกงหมาอยู่
กางเกงหมาอ่ะ
หน้าหมา
อันนี้อะไรลูก
รองเท้า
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 ถุงเท้า
ไว้หน่อย กางเกงขายาว
กางเกงขายาวครบทุกคำแล้วยูโตะถูกต้องไหม ที่ยูโตะอ่านถูกต้องไหม อ่านถูกต้องปรบมือให้ยูโตะหน่อยยูโตะมารับรางวัลเลย
ไม่ตกไม่ตก
ไปยูโตะ ทำยังไงก่อนขอบคุณครับต้นข้าวนั่งที่ดีลูก ต้นข้าวจะเอาไหมน่ะรางวัลน่ะ
ไม่เอา เอา ที่เขียนลูกนะ ไปโรงเรียน
ต้นข้าวเนี่ยไม่น่ารักเลยวันนี้เดี๋ยวคุณหวานไปตามต้นข้าวก่อน
ไปโรงเรียนเลย
ต้นข้าวไปไหน ไปไหนลูก มาเรียนก่อน
เขียวโต
ต้นข้าว มาเรียนเร็ว
แล้วไม่เรียนเนี่ยเดี๋ยวเจอตัวมันจับนะโรงเรียน
ต้นข้าวอาจจะให้ต้นข้าวตอบคำถามคำอ่านก่อนแล้วคุณน้ำหวานก็จะให้ของขวัญโอเคไหม
รองเท้า
ขอรองเท้าก่อนลูกอ่ะ เรียนก็ได้เรียนก่อนเรียนก่อนก็ได้ งั้นก็ให้ต้นข้าวอ่านก่อนเนาะต้นข้าวก็จะได้รางวัลเหมือนกันอะไรนี่ อ่านว่าหมวก เข็มขัด กระเป๋า กระโปรง นาฬิกา เสื้อ กางเกงขาอะไรลูก ขาสั้น รองเท้า ถุงเท้า กางเกงขายาว หมวก โอเค ถูกต้องไหม ถูกต้อง ปรบมือให้ต้นข้าวหน่อย มา ต้นข้าวมารับของรางวัลเลย ต้นข้าวจะเอาตัวไหน หยิบเอาเลย เลือกเอา ได้คนละหนึ่งห่อนะลูก เอาตัวไหน โอเคค่ะ ไปนั่งลง คำต่อไปใครอยากอ่านยกมือขึ้น อ่านให้พี่ตาลก่อน หมวก หมวก เข็มขัด กระเป๋า กระโปรง นาฬิกา เสื้อ กางเกงขาสั้น รองเท้า ถุงเท้า กางเกงขายาว หมวก โอเค ถูกต้องไหม ถูกต้อง ปรบมือให้น้องตาลหน่อย มา น้องตาลมารับรางวัลเร็ว เอาตัวไหนเอ่ย หยิบเอาเลยครับ โอเค ขอบคุณครับหรือยัง ขอบคุณครับ น้องขวัญข้าว ขวัญข้าวมาเลยเนี่ย ขวัญข้าวไม่มีสติเลยนะเนี่ย อ่านเลย อ่านว่า หมวก หมวก เข็มขัด กระเป๋าอะไรลูก กระเป๋านักเรียน กระโปรง อะไรลูก นาฬิกา นาฬิกา อะไรลูก เอาพูดดังๆ คุณหวานไม่ได้ยิน เสื้อ กางเกงอะไรลูก ขาอะไร ขาสั้น ขาสั้น รองอะไร รองเท้า ถุงเท้า กางเกงขา ยาว ครบแล้ว ปรบมือให้ขวัญข้าวหน่อย ขวัญข้าวตัวไหน เอาตัวไหนเลือกเลย
ไม่ต้อง
โอเค น้องต้นหนาว ต่อไปน้องต้นหนาวค่ะ
หมวก
หมวก
เข็มขัด
เข็มขัด กระเป๋า
กระโปรง กระโปรง นาฬิกา
นาฬิกา เสื้อ
เสื้อ
มาก กางเกงขา
บ้า
สั้น รองอะไรลูก
เท้า
รองเท้า
รองเท้า
ถุงอะไรลูก ถุงเท้า กางอะไร ขาอะไรลูก
ขายาว
ขายาว ครบแล้ว ปรบมือให้ต้นหนาวหน่อย ต้นหนาวมาหยิบเลย ตัวไหนหยิบเลยค่ะ
เอาสีนี้
โอเค ได้ครับ
โอ้
เหลือสุดหล่อ สุดหล่ออ่านให้คุณหวานฟังหน่อย หมวก หมวก เข็มขัด กระเป๋า
โป
กระโปรง
นาฬิกา
นาฬิกา
เสื้อ
เสื้อ กางเกงอะไรลูก
ขาสั้น
ขาสั้น ส่วนข้าวเก็บลงก่อนครับ เรียนเสร็จค่อยกินนะ อันนี้อะไรลูก รองอะไรคะ รองเท้า ถุงเท้า กางเกงขายาว โอเค ครบทุกคำแล้ว น้องภูมิมารับของครับ อ่ะ เหลือชิ้นสุดท้าย
ยิ้ม
อร่อยเลย
กลับบ้าน
เอากลับบ้าน อ้าว ครูหวานจะพาอ่านอีกรอบนะเนี่ย หมวก ใช่หมวกไหมล่ะ ใช่ไหม อันนี้เข็มขัด อันนี้กระเป๋า
กระโปรง
กระโปรง ต้นข้าวหันมาลูก ต้นข้าว ต้นข้าว เรียนไหม ต้นข้าวมาเรียนก่อนเร็วลูก หันหน้ามาเรียนคุณหวานเร็ว อ่ะ โอเค ต้นข้าวเรียนแล้ว อ่ะ อะไรนี่ นาฬิกา
เสื้อ
เสื้อ กางเกงขาสั้น รองเท้า ถุงเท้า ถุงเท้าลูก กางเกงขายาว หมวก โอเค มา แล้วทีนี้เด็กๆ เวลาเด็กๆ มาเรียนหนังสือ ใครใส่เสื้อผ้าให้เด็กๆ ใส่เองไหม ใส่เองไหม ใส่เองอ่ะ โอเค น้องภูมิลุกขึ้นมาเลย
แม่เอา
ลุกขึ้นมาครับ ครูน้ำหวานจะให้มาใส่เสื้อผ้าให้หุ่นที่ยืนอยู่เนี่ยนะครับ ลุกขึ้นครับ ตัวไหนเป็นของผู้ชายอ่ะ ไหน แกะมาเลย แกะมาติดเลย ตัวไหนเป็นของผู้ชาย เลือกมาเลยครับ โอเค แปะ แปะลง แปะลงครับ ใส่อย่างนี้ โอเค อ่ะ ตัวไหนอีก รองเท้า โอเค เอาหมวก อะไรอีก เอาเสื้อ ถูกต้องไหม ไหน อันนี้ของผู้หญิง ของผู้หญิง พอแล้วลูก ถูกต้องไหม ถูกไหมเนี่ย ถูก แต่ว่าน้องภูมิใส่หมวกบังหน้า เห็นไหมเนี่ย จะเดินรู้เรื่องไหม โอเค อันนี้น้องภูมิใช่ไหมเนี่ย น้องภูมิหล่อไหม หล่อ
ไม่หล่อเลยเตี้ย
ไม่บูลลี่นะลูก ต้นข้าวไหน ต้นข้าวมาเลยลูก มาเร็ว
ให้น้องใส่ ให้น้องใส่มันใช่ไหม
ก็ลงไป ลงไป เรียกต้นข้าวมาก่อนแป๊บนึง ต้นข้าว เรียกต้นข้าวก่อน ต้นข้ ข้าวลืมไปแล้ว เอามาเรียนก่อน เราเหลือก่อน เราก็เรียนก่อนเนาะ เด็กๆ จะได้ไม่เสียเวลา เดี๋ยวครูน้ำหวานจะไปตามต้นข้าวมาเรียนทีหลังเนาะ มาต้นหนาว เดี๋ยวต้นหนาวคนสวยมาลูก ต้นหนาวมาติดให้ครูน้ำหวานดูหน่อย ต้นหนาวแต่งตัวยังไง อันนี้เสื้อ โอเค
กันเลย
สวยจังเลย อันนี้ครูน้ำหวานดูหน่อย กระโปรงมาใส่ โอเค ไหนรองเท้า ใส่หมวกก่อน โอ้ย สวย
เบิดเกลี้ยง
รองเท้า ถูกต้องไหม ถูกต้องไหมลูก ถูกต้อง โอเค ไหนมีใครอยากออกมาแต่งอีกไหม แต่งไปแล้ว น้องภูมิแต่งไปแล้ว น้องตาลอยากออกมาแต่งไหมลูก มา โอเค น้องหวานแกะออกก่อน
ผมจะแต่งมาก
มาเลยค่ะ
เมื่อไหร่พูดกันเถอะ
ไอ้เพิร์ด ไอ้เพิร์ด พี่หนู บาย
ตั้งใจเรียน จะจบบทเรียนแล้วนะลูก วันนี้จะจบบทเรียนแล้ว เห็นตาลแต่งเสร็จแล้วก็จะพาทบทวนแล้วนะ มีสติ มีสติลูก มีสติ โอเค ถูกต้อง เก่งมาก ปรบมือให้พี่ตาลหน่อย นั่งลง นั่งลง เร็วๆ นั่งลง ยูโตะ ยูโตะก็อยากแต่ง มา มา อู้ ยูโตะก็อยากแต่ง คุณหวานลืมยูโตะได้ยังไง ไหน แต่งถูกไหม เอากางเกงไปอยู่ตรงไหน รองเท้า ดูพี่ยูโตะใส่รองเท้าถูกไหม ถูก กางเกงถูกไหม ถูก เสื้อถูกไหม ถูก เอาใส่หมวก หมวกเหมือนยูโตะเลย สีดำเหมือนกันเลย โอเค ถูกไหมลูก ถูกต้อง ปรบมือให้ยูโตะหน่อย ขวัญข้าว ขวัญข้าวอยากออกมาไหมวันนี้ มา ออกมาแต่งเลย
เดี๋ยว โอ้ย
อะไรล่ะ อ่ะ ไหนใส่ดู เอารองเท้าไปใส่หัวถูกไหม วะ ถูกยังไง วะ อ้าว รองเท้าใส่ตรงไหนอ่ะ ขวัญข้าวใส่ถูกไหม อ่ะ ดูแลขวัญข้าวอย่างใกล้ชิด อ่ะ น้องภูมิมาดูแลขวัญข้าวอย่างใกล้ชิด ขวัญ
โอ้ย หมอ
อ่ะ ถูกไหม โอ้ สนใจกันใหญ่เลยอ่ะ โอเค เกงล่ะกางเกงใส่ตรงไหน ใส่กางเกงถูกไหมเอ่ย
บ้า
โอ้ยเหลือ
บ้า
ไปนั่งที่ไปนั่งที่อ่ะเสร็จแล้วอ่ะ โอเค ไปนั่งที่ค่ะดูโตะอ่ะ น้องภูมินั่งที่นั่งที่ยูโตะนั่งที่เร็วครูบาจะสรุปบทเรียนแล้วเนี่ย
ยกยกยก
เอาเราจะมาทบทวนอ่านกันอีกรอบนะ อ่านว่า
หมวก
หมวก อันนี้หมวกไหมนี่หมวก หมวก หมวกไหมหมวกที่ยูโตะใส่ก็คือหมวกอ่ะ เข็มขัดวันนี้เราใส่เข็มขัดไหม
ไม่
ไม่ใส่เพราะว่าเราใส่กับชุดพละไม่ได้ใส่เข็มขัดนะลูก อันนี้ล่ะ กระเป๋าโอเค ไหนกระเป๋าของต้นหนาวนี่สวย
เนี่ย
ลืมเลย
น้องภูมิไม่ได้กระเป๋ามาลูกวันนี้ลืม อันนี้ล่ะ กระโปรงตามใส่ได้ไหมกระโปรงไม่ได้ อันนี้
รู้ล่ะคือกระโปรง
อันนี้อะไรลูก
รู้
นาฬิกา อันนี้ล่ะ
เสื้อ
กางเกงขาสั้น รองเท้า ถุงเท้า ขายาว หมวกโอเควันนี้ก็เด็กๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเนาะแม้ว่าจะมี ลุกขึ้นออกจากที่บ้างแต่ก็ตามกลับมาได้ก็ไม่เป็นไร สำหรับคาบนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะคาบหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ เรามาเรียนเรื่องใหม่กัน โอเคไหมหัวคำศัพท์เดิมโอ้หัวคำศัพท์ใหม่ ยูโตนั่งดีๆนั่งดีๆครับจะจบคาบแล้ว เออ อ้าวน้องตาครับทำยังไง
ขอบคุณครับ